สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวย เมื่อนี้ก็เป็นวันที่ยี่ขอโทษค่ะเมื่อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นเดือนมิถุนาพอดีเนาะค่ะมื้ออื่นก็เป็นวันที่หนึ่ง เป็นวัน หวย หลายๆหวยสิออกเนาะค่ะรัฐบาลกับมืออื่นลาวพัฒนากับมืออื่นเนาะค่ะ ซึ่งลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุหมู่บ้านนี่ก็เข่าเนาะค่ะ เข่าตูเด่นที่อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ให้เพิ่นขีดไว้ให้ก็หนึ่งหกเนาะค่ะแต่ว่าลาวพัฒนามันก็ออกหกหนึ่งก็ถือว่าถือถือว่าเข่าเนาะค่ะ เพราะว่าเลขของเพิ่นก็บ่หลายคู่หลายหาง เลขมีแค่หกคู่หกหางเท่านั้นเนาะค่ะ มื้ออื่นนี่เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะว่าแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันกับแอดเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็อยู่ในสายแล้วเฮาก็มาไปฟังนำกันเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดมื้อนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีเป็นได้สำบายดีบ่ เอฟ ซี ว่านี่มันกันบ่เลขลาวพัฒนาเอา สายเข่าสายเข่า
<laughs> รับก่อนก็ได้
แปดหนึ่งสี่นะเลขเด่นนั่นน่ะ แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่เนาะเลขเด่นแปดหนึ่งสี่เนาะ
เพราะว่าเลขเล่านี่ เสียวเลขติดน้ำบ่ เทียบเกิดมัน เทียบเกิดมัน มานำกันเนาะ ค่ะ
ค่ะ
เลขเด่นแปดหนึ่งสี่เนาะเอาเลขติดพร้อมจะไป เลขติดนั่นเจ็ดแปดเก้าเด้อเอาไปผสมกับเลขเด่นได้เด้อ
เลขติด
เอฟซี อันนี้บนเด้อติดบนเด้อว่ามันติดล่างติดบนเลขติดบนเด้อนี่เด้อ บนเด้
เลขติดบน
เลขเจ็ดแปดเก้าเป็นเลขติดบนมันทำเลย
เจ็ด แปด
เอา
เก้า
เอา ของ เลขรัฐบาลเฮาเนี่ยมาใส่กับเลขเล่านี่นะเลขติดมันก็โอเคอยู่ดิ
ค่ะ
นี่แหละมันมันได้เจ็ดแปดเก้านะ มันได้เจ็ดแปดเก้า เลขเอากะบ่ นี่ไก่มองเก้าแล้วก็อยู่มองเก้านี่แล้ว
อยู่หม่องเก่านี่ละติ
เลขก็ได้ เออมันก็อยู่หมองเก้านี่แหล้วเพราะมันเด่นมาตัวเก่านะมันก็ได้จับอยู่หมองเก้านี่ล่ะ เอากะ เอา จด
จับคู่สองตัวเนาะ
หมองเก้าอันละ สองตัว สองตัว สี่หก
สี่หก
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
แปดหก
แปดหก
แปดสอง
แปดสอง
ที่สุดละ
สี่สุดมา
สี่หกสามหนึ่งแปดหกแปดสอง
ค่ะ
สามตัวก็ ห้าสามหนึ่ง
สามตัว ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สามหกเก้า
สาม หก เก้า
สามหกเก้า ให้ ให้สามสุดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า แต่ว่ามันมีตัวกันอยู่เด้เรียก ก็ได้เอานี่แหละ เลขสองตัวลงให้จะไปเป็นตัวกันหกเก้าตัวเดียวซะไปหกเก้าตัวกันเด้อ หกเก้านี่เป็นตัวกันเด้อ เพราะว่าเลขเทียนซะว่ามันจะออกตัวกันเด้ เนี่ยกันตัวกัน กันเลยบนล่างนะเพราะว่านี่แหละ
ตัว
เลขสามตัวกับสามชุดนะ
กัน หกเก้าเนาะค่ะ
เอาสามตัวสี่ชุดมันสามชุดสี่ชุดจะไปแปดหกสองแปดหกสอง แปดหกสอง
แปดหก สองค่ะ
เอาเอาทบทวนทบทวน เลขเด่นแปดหนึ่งสี่ เลขติดบนเจ็ดแปดเก้าอันนี้ให้ เอฟ ซี เพิ่น เก็บจับใส่กันเอาเองเนาะ
ค่ะ
วิ่งรูดกะ หนึ่งสี่นั่นละ มันก็มีเลขเจ็ดแปดเก้าแล้วสิเอาเลขที่มาวิ่งก็ได้ ที่อยู่ดอกเอาสองตัวบนกับสี่หก สามหนึ่งแปดหกแปดสอง หกเก้าเป็นตัวกันเด้อ อ่าสองตัวเนี่ยนะเฮากะที่ขีดเส้นใต้ที่เน้นให้กะ สามหนึ่ง อะไรสามหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อค่ะ
วงกลม
ขีดเส้นใต้ให้เอฟซีเฮาก่อน
วงกลมเด้อ วง วงกลมเด้อสิว่าบ่คือบ่วงกลมให้แน่ปฏิว่าอีกละ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง อืมสามหนึ่ง สามหนึ่ง กับ สี่ห้าบ่มีเนาะหกแปดแปดหกแปดหกให้สองสุดเนี่ย
หกแปด
แปดหกแปดหก
เออแปดหก
เออวงกลมสามหนึ่งกับแปดหกเด้อเลขเลขห้าตัวนั่นนะแต่ว่าตัวนั้นเป็นตัวกัน เลขสามตัวกะ อะไร สามหกเก้าแปดหกสองเนี่ยเพราะว่าวงกลมให้แล้วเนาะเลขเขามีสี่ตัวสามตัวเนาะ ห้าสามหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง สามหกเก้า แปดหกสองโอ้ยยุ่งหลายหลายมากในประเทศนี้ เข้าใจบ่ล่ะ เอฟ ซี
เอาทวนให้เพิ่นฟังอีกก็ได้
ออกไปเว้ามากก็จะเจ้าของก็ยังบ่เข้าใจเจ้าของเราได้เสียเจ้าหัวก็ได้มุ่นอีหลี มันจะไปทางแขกบ่ได้หลายเว้าก็ได้ ก็สิว่ารบหน้ารบหลังคือ เอฟ ซี ว่านั่นล่ะคือไม่ไงอันนั้นล่ะว่า แต่ก็จังไดแม่นจะดอก ยอมรับเอา เอาเอาเอาจุดไม่ เอฟ ซี ก็ได้ เลขเด่นแปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่เด้อ เอฟ ซี เด้อเลขติด เจ็ดแปดเก้า เลขติดบนเจ็ดแปดเก้า สองตัวบนล่าง ตรงตรง สี่หกสามหนึ่งแปดหกแปดสองหกเก้า วงกลม หรือขีดเส้นใต้สามหนึ่งกับแปดหก เน้นให้เนาะหกเก้าเป็นตัวร่องแต่ว่าเสี้ยนซาอูเพิ่นกับห่วงหกเก้าคนละหลายกว่านั่นนะ
ค่ะ
เรียกกันนะ
ค่ะ
ไอ้สามตัวบนกับห้าสามหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสามหกเก้าแปดหกสอง วงกลมกับสามหกเก้ากับแปดหกสองนั่นละ ที่เท่านี้ละ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ ปังปังเฮงๆอีกเด้อมื้ออื่นวันศุกร์ จะว่าอย่าลืมว่า เลขวันศุกร์นี่มีหกเด้อ เอฟ ซี หกนี่มา มาแท้ มันสิบ่ออกหก สามหกเก้าซะบ่ล่ะหึ บ่แน่เด้เนาะ
ออกมาก็ได้เฮแล้ว
ลืมเด้ โอ้ยสามหกเก้าแล้ว ขั้นเซียนเจ้าคนว่าได้มักตัวนี้แล้วมันไปจังซั่นเด้เลขตัวนี้มักมันออกเด้
ค่ะ
เอามีหยังอีกบ่ท้ายสุดสุดท้ายแล้ว
ก็ให้
อ่อน ตุ้งกะไร
อาจารย์ อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาท่อนแล้ว
อาพรก็ขอให้โชคให้ลาภให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน อย่าเก็บอย่าไข้เด้อขอให้อยู่ดีสบาย ให้ใส่มาใส่ก็ให้ปลอดภัย ก่อนสิเฮ็ดได้หยังก็คิดซะก่อนพิจารณาซะก่อนก่อนสิลงทุนเพราะว่า ไทยลาวต่างประเทศเฮาต้อง คิดซะก่อนจังค่อยลงมือเด้อพี่น้องเอ้ย เอาซำนี้ละขอให้ลำๆรวยๆเด้อทุกผู้ทุกคนสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะ กะพี่น้อง เอฟ ซี เฮามักกะ จัดขัดกะผ่านเด้อค่ะถ้ามักกะ เล่นนำเพิ่น เฮาลงมาให้เบิ่งสำหรับผู้มักเลขเนาะค่ะ สำหรับผู้บ่มักเลขเฮากะบ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปลงทุนเนาะค่ะสำหรับเลขของอาจารย์เซียนซาอุเมื่อวานนี้มันก็เข้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนากับเข้าตัวเด่นตัวเพิ่นขีดเส้นใต้ให้หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะ มืออื่นนี่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้ก็คือสามหนึ่งกับแปดหกเนาะค่ะ กับตัวกันของเพิ่นก็คือหกเก้านี่เนาะค่ะเพิ่นห่วง เพิ่นพะวงนำหกเก้าเพิ่นก็เลยเอามาเป็นตัวกันไว้เนาะค่ะ สำหรับสามตัว เพิ่นก็เด่นให้ สามหกเก้าแปดหกสองนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี มักกะจัดคัดกับพานค่ะทางช่องเฮา เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังสุคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ